อ่ะ บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ กุณะกุได สวัสดีทุกท่าน FC โอ้ ปลาบอน รอครับ รอ มายามจันครับ เอาควายออกมากินหญ้าเลยกัน เลยมายามจันเลย โอ้ ตัวนี้จันแทบพัง จันลัน จันลันแล้ว โอ้ จันพังครับผม อุ้ย โอ้ โอ้ พังเลย อยู่บ่ปลานี่ จันพังเลย <laughs> เออ อยู่บ่จ๊ะ ในปลา ย้อนนะ ออก ออก ออกแล้ว โอ้ ปลา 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 ถึงหูปลาแล้ว โอ้ จันพังนะครับผม เอาขึ้นเดี๋ยวสิออก อู้ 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 เนี่ย อู้ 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 นั่น อุ้ย กินเฮาครับผม หนึ่งตัว มา เอฟซีนะ โดนหนึ่งตัวแล้ว โอ้ย โอ้ย นี่ครับ มา เอฟซี ก็จันจะพังนะดู ไอช่อน ไอช่อน ไม่ใหญ่เท่าเลย แต่ว่าก็โอเคอยู่ เอ้ย อย่า อย่านะ เอา นี่นะครับ เอฟซี หนึ่งตัว กิน เสือ เสือนั่งกิน จันลัน นะ เอฟซี จันมันลัน ดักต่อ น้ำมันแห้งนะครับผม เอฟซี เนาะ ปลาก็จะหามุงหลบบัดนี้ ก็เสร็จห้องนะครับผม หนึ่งตัวผ่านไป หนึ่งตัวผ่านไปจ้ะ อุ้ย หลักปักเนี่ยเถอะ ยังอีกสามสี่ตัว จันเรา นี่ หน้าเขาพี่เบานะครับผม อ่ะ นี่ก็ลันนะ เอฟซีนะ เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า ลันแล้วครับผม โอ้ มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน เฮ้ย โอ้ย เกือบแล้ว เกือบบาดเจ็บแล้ว เออ เออ นะ มีอะไรเปล่าจ๊ะ ข้างในจ๊ะ อะไรเปล่าจ๊ะ กะปู โอ้ โอ้ น้องปู ปูดำเมี่ยมเลย เอ้ย ปูดำเทิมเลย กัดเชือกหมดเลย โชว์ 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 แป๊บหนึ่ง ดูปู ปู ดูปู นะครับ เอฟซี โอ้ นั่นไม่ลัน อาปากพอไปเวอยู่ครับผม ไม่ลัน นั่นก็ไม่ลัน เออ น่าจะหมดสิทธิ์แล้วครับวันนี้ ได้หนึ่งปลาช่อนกับหนึ่งปูนะครับผม เอฟซี น้ำแห้งปะแล้ว ไปต่อ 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 จันละหมดสิทธิ์เอฟซีนะ ได้หนึ่งตัว กับปูหนึ่งตัว ปลาช่อนหนึ่งตัว ปูหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวพยายามบ่วงต่อนะ บ่วงหนูนะครับผม เห็นหนูมากิน กัดกินต้นข้าวนะครับ เอฟซี เดี๋ยวเบิ่ง หนูเป็นหนูใหญ่ หนูน้อย หนูน้อย หมดแล้วข้าวพี่บ่าวเนี่ย เดี๋ยวก่อน ชมมัน อ่านมาก เบิ่งครับ ทางหนูเต็มเลย คนตัวเขาหมดแล้ว เอา ดูมันทำลายข้าวผมหมดเลยเนี่ย โอ้ <coughs> บ่วงกับบ่ถืกนะครับผม ชนซื่อๆ ดูต้นข้าวพี่บ่าวมันกินเมื่อคืนนี้ครับนี่ ระนาดเลย โอ้ แน่นอนแต่ว่า เดี๋ยวเจอกัน อ่ะ ดักเพิ่มก่อน เอฟซี ทางไปเลยเติร์ดเลย อ่ะ ดักเพิ่มตรงนี้ก่อน นี่แหละ นี่ทางวิ่งมาทางนี้ ตรงนี้วะ นี่ทางมันเป็นร่องเลย นี่ไปโน่น นี่ไหม เมื่อคืนเนี้ย ทำเมื่อคืนเนี้ย เนี่ย โอ้ แน่นอนมากจ้า เอา ดักตรงนี้เรา กลางป่าข้าวเลยแหละ เอา โอเคนะครับผม อ่ะ โอเค เอฟซี หนูไม่โดน ปลาหนึ่งตัว ปูหนึ่งตัว แถวนี้ ล้างกัน เออ ไอช่อนหนึ่งตัว นี่นะครับผม ไป เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ ขอบคุณการรับชมนะครับผม เอฟซี ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับ หาอยู่หากินยามจันทร์ ยามบ่วงเช้านี้นะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ